เฮ้ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็สิพามาทงมาทานะคะ มาหน้าคือเก่าค่ะมาหาของงัวคือเก่าเนาะมื้อนี้สิพาไปหาฝรั่งค่ะ มีนัดกับฝรั่งไว้เนาะเดี๋ยวบอกแห้งค่ะ เดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นสิได้ยินเนาะสิพาไปหาฝรั่งค่ะ แต่ว่าก่อนอื่น
ยังอยู่
นำหาบักม่วงกันค่ะเบิ่งเด้อบักม่วงน้ำดอกไม้จ้า
นี่ครับได้เนาะ
จะอยู่หม่องใด
เด้
ปีนี้บักม่วงบ่ได้กินจ้ะ
ทำไมใส่กัน
เอา บักม่วงหน่วยเดียว ใช่ล่ะ แนมก็บ่เห็น
โอ้ยโตแบบหามเลย
บรรยากาศน้ำแรงจ้า
นี่
โอ้ย โอ้ย บักม่วงเน่าเจ้าเสียไม้ข่อยอหย่างล่ะโอ้ยเนาะ
ว่าอยู่ผู้ใดเอาไปมันมีคนสามอ่ะเออก็ได้ถือนะว่า
ในบักม่วงเน่า โอ้ยไผสิไปกินบักม่วงเน่าไม่ข่อยก็บ่กินเด้อ
โอ้มากันไก่กันไก่เซ็กไก่กันแหม โตมันอยู่ครบสี่โตอยู่
อ้าว ใส่มันอยู่หม่องใด
ไม่ยาวก็ด้วยโอ้
มีแต่ห้างมดแดงแต่นั่น ปุ่น
มันสิบ่ได้ขุดนั่น ลงไตบ่ ไม่ยาวครับคือเย็นนี่
ตั้งยาวตั้งใหญ่ตัวมันดี เอ้า โอ้เห็นแล้วพูนพูนพูนค่ะพูนเห็นแล้วเห็นแล้ว ได้แล้วนั่นได้แล้ว โอ้ยหน่วยบักใหญ่หนึ่ง10 โลพอดี แม่นได้บ่ แม่นได้บ่น้อบัดนี้เอาเอา โอ้ย โอ้ย ลงน้ำจ่อย เบิ้งขอสิเก็บเอง
มันไม่แง่หมดแดงมันแง่บกม่วง เว้ย
เห็นแล้ว เฮ้ยเนาะ
มันก็เอาไว้หนึ่งเขา ชาวบ้านแล้วมันแง่หมดแดง นั่นอีกหนึ่งเขาหาจนว่า นี่หนึ่งเขาเนี้ยสิผมว่าคือเขาใจ
เออนั่นละ
ยาพวดมดแดงมันก็กินขึ้นสูงๆ ตกมายากหมอ
อาหารสันสูง ไปไป ข่อยมีนัด ข่อยมีนัด โอ๊ย
น้ำหัน นี่ไม่ได้เกี่ยว
<laughs> อย่าเว้าแฮงค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิได้ยิน มีนัด มีนัด โอ้ย มีฮอดไก่พุ้น โอ้ย ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เสียงกบ เสียงเขียด นี่ค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง อุ้ย ดีบักคักเลยเด้อ สดชื่นค่ะ ได้สูดอากาศที่มันสดชื่นเนาะ มันก็ถือว่าเป็นการที่เฮาได้จั่งใดล่ะ ถ่ายเทปอดว่าซั่นซะค่ะ เอาอากาศที่มันบ่ดีออกไปเนาะ เอาออกซิเจนที่มันดีๆ เข้ามา เอา เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เอา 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 เออ เออ เอา เอา ไป เข้าคอกเข้าแรง โอ้ย มีฮอดไก่จ้ะ มีปลา กบเขียด มีนกพร้อมเด้อจ้ะ ปีนี้เห็นนกกำลังมานา อยู่ไสน้อ ฝรั่งข่อย จักไปนั่งถ่าอยู่ไส ข่อยนัดไว้ตั้งแต่บ่ทันเลิกงานจ้ะ ก็เลยว่าเลิกงานนี่เดี๋ยวสิมาหาเพิ่น ให้เพิ่นนั่งถ่าว่าจั่งซี้นะ อย่าออกไปไสเด้อ นั่งถ่าดีๆ เด้อจั่งซี้นะคะ ส้มขา นัดฝรั่งไว้ เอ้า ลาวผัดมานำ เจ้าคิดว่าสิเกิดอิหยังขึ้นเนาะ ฮะ พ่อบ้านก็มานำ ฝรั่งก็นัด สิเกิดอิหยังขึ้นหลังจากนี้ เอ้า ถ้าเบิ่งเด้อ สำหรับวันนี้ ภารกิจนัดฝรั่งล่ะค่ะ ตามหาฝรั่งที่นัดถ่านะคะ ก็ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมเด้อ ถ้ามักก็กดไลค์กดติดตามนะคะ กดแชร์เพจไว้นะคะ เพจนี้เฮาเฮ็ดเพื่อว่านะคะ เฮาเป็นคนที่บ้านๆ เนาะ แล้วก็อยากที่จะอนุรักษ์หรือว่าสืบสานประเพณีของพ่อของแม่เฮาไว้ค่ะ กะถ้ามักหรือว่าอยากเป็น FC อยากเป็นแฟนกัน มักในวิถีของเฮานะคะ กะอย่าลืมกดไลค์เพจไว้เด้อค่ะ ทุกคนค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ กะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ มาพ้อกันใหม่นะจ้า กลับบ้านละจ้า